เอาละครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาปาลูกดอกกันนะฮะมีอยู่ห้าดอกครับถือถือให้หน่อยครับขอบคุณครับ
เอาเธอนี่ลูก
ขอดอกหนึ่งครับ
อ่ะเชิญ
ขอบคุณครับ
ตัดจบเลยเด้อ
มา ดอกแรก เออได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
โอ้ยยังไปนะ
โอ้ไม่ได้
มาผมเดี๋ยวเราโยนครับผม
ปาเลยฮะปาเลย
มวนไง
โอ้ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงเลยโอ้ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร โอ้ได้หนึ่งลูกอ่ะได้คนละหนึ่งคะแนนนะ มาเอาอันต่อไปมาอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง
จบจบจบครับจบจบจบไปเดียว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จ้าใช่อยู่จ้า
จบครับจบจบจบ
สาม
ยังไม่จบคลิปนะครับ
สี่ห้า
ทีมงานอยากจบเออ
อ่ะเอาสาวสวยก่อน
ถ่ายคลิปอยู่
ฮัลโหล
เดี๋ยวมานะครับขอซื้อดอกก่อน
ถอยนิดอ่ะครับครับผม
โอเคนะครับ เราซื้อมาแล้วนะครับเริ่มเลยนะครับ สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ได้แล้วลูกแรก
อ่าหนึ่งหนึ่งดอกแล้ว
ถ้าพลาดขอปลานะครับ โอ้ได้แล้วสองลูก
อ่ะดอกที่สามได้ไหมดอกที่สามเอ้ย
โอ้ ขอนะครับขอขอขอ
น่าไม่ใช่
เอาละครับ โอ้ ไปเลยครับโอ้ย
พลาดดอกเดียวเอง
พลาดลูกเดียวนะฮะ
พลาดเดียวแล้ว
ไม่ได้ลูกตามกติกานะครับนะ
พลาดลูกเดียวอีกแล้วกู
เอาเอาอีกรอบหนึ่งนะฮะผมผมขอใช้เดี่ยว
มาผม
ครับวันนี้เราจะมาปาโป่ง
อ่า
เดี๋ยวผมไปครับผม
ดอกแรกดอกแรก โอ้
เอ้ยได้นะครับผม
ได้ ดอกที่สองดอก
แมนแมน
ครับผม
ขยับนิดนึงนะขยับนิดนึงนะครับ
จบที่ดอกที่สอง โอ้ พลาดสอง
เดี๋ยวบ๊ายบายครับผม
นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนผมกำลังจะปาโป่งนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ยได้ลูกแรกนะครับ ลูกที่สองโอ้
คือน้ำแน่ไปมือน้ำแน่
ลูกที่สามโอ้ยลูกที่สี่ลูกที่สี่ โอ้ยลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย โอ้ยไม่ได้ลูกสุดท้าย
พาลูกเด็กแล้วไปไม่ยอม
เสียใจเสียใจเสียใจ
ไม่ยอม
โอเคนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็จะมาปาโป่งอีกแล้ว ดอกแรก
อีกแล้ว
อ่า
อันนี้คือ ไม่ได้แน่นอน นั่น จริงๆด้วย
โอเคมาได้อ่ะ น้ำบ่น้ำ
อ่าหนึ่งสอง สาม สี่
โอ้เสียดายพลาดสองอีกแล้ว
โอเคไป มาเอา
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาท้าทายเพื่อนให้ปลาสามดอกนะฮะ
ท้าทายท้าทาย
ครับครับ
สามสองหนึ่งเริ่มโอ้ย
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งสองดอก
หนึ่งแล้ว โอ้ เอาเลยครับเอาเลย
โอ้
โอ้ได้ดอกเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย
มันคือไปยุ่งสันวะ
มาครับตามผมแล้วครับ
ไม่ไง มันคือไปยุ่งสันนะ
ตามผมแล้วครับเอาสามดอกเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปอยู่
มันคือยุ่งสันวะ
ตากล้องครับตากล้อง
ย่อย่อเรียนอีกเหรอบอกจะว่าแล้ว
อ่ะสามดอกเริ่มปาครับ
หลายเติบอยู่
เบิร์ดลอยลอยแล้วเอาละครับ
ครับห้าดอก
นี่ครับสามดอกนะครับ
ห้าดอกถอยหนึ่งนิดนึงนะครับห้าดอก
อันนี้คือ
ครับผมโอเค
อันสุดท้ายที่จะปา
ถ้าสามดอกชิดได้เลย
โอเคมาแล้วอันนี้จะไปแล้วครับผมมา
ถ้าถ้านี้ไม่ได้ก็คือจบนะฮะ
ไปไปคอยไปคอยไปคอยมึงปังไหนน่ะ โอ๊ย
อุ้ย
สองสองลูกจะมานับแค่นับลูกดอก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 
ได้ดอกเดียวลูก
นับลูกดอก
เฮ้ยบัวเฮ้ยยศจับมือก่อนน่ะจับมือก่อนน่ะเออ โอ้ย ไม่
ขอโทษครับขอโทษ
ไอ้ไอ้
ถ่ายถ่ายถ่ายครับถ่าย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่โยนเลยโยนเลย
เมื่อกี้ได้
เนี่ยสามต่อไปแบบนี้สามต่อสามต่อไปแบบนี้ ปรับนี่ก่อน
มันมันมันเด้งมันเด้ง
จบเลยครับได้ได้สองลูกแต่ดอกเดียว